ขอโทษแล้วหลังมีคลิปดึงแขน เจย์บี GOT7 สืบเนื่องจากมีการปรากฏคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งบนโลกโซเชียล เป็นคลิปในขณะที่หนุ่ม เจย์บี GOT7 กำลังเดินทางไปทักทายแฟนคลับ ที่มารอรับที่สนามบิน ซึ่งในขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งใส่ชุดแขนยาวขายาวสีดำที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบิน ได้เดินมาห้าม เจย์บี โดยการดึงแขนของ เจย์บี ค่อนข้างแรงทำให้แฟนๆหลายคนไม่พอใจต่อเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในการทำงานของเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว ล่าสุดทางบริษัทก็ได้ออกมาขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกล่าวว่าจะดำเนินการส่งเรื่องนี้ให้กับทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไปสำหรับ เจย์บี GOT7 เดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อเตรียมตัวแสดง World Tour คอนเสิร์ตของตัวเอง ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 14-16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ และจัดการแสดงงานอาร์ตแกลเลอรี่สุดพิเศษครั้งแรกในไทยอีกด้วย